กิจกรรมหนึ่งที่เราได้ทำให้กับลูกค้าของเราหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามเนี่ย ก็คือการจัด Hackathon ครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า Hackathon ที่เราทำให้ลูกค้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของเทคโนโลยีแต่อย่างใดครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 212 กับผมบอลสุรัตน์นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะชวนผู้ฟังมาพูดคุยกันในการจิบกาแฟแก้วนี้ด้วยกันก็คือเรื่องของ Hackathon ที่เอาเรื่องนี้มาคุยกันเพราะว่าทางบริษัทเราเองคือ Brightside People นะครับ แล้วก็ Kincentric แล้วก็ partner อีกเจ้าคือ Hubba เนี่ยนะครับ เรากำลังจะจัดงาน Hackathon ที่ชื่อว่า People Innovation Hackathon ขึ้นนะครับ ซึ่งแผนเดิมเนี่ยก็จะจัดในช่วงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็อย่างที่ทราบกันว่าสถานการณ์มันไม่ปกตินะครับ เราก็คงมาพบเจอกันแบบนี้ไม่ค่อยได้ละ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลื่อนการจัด Hackathon ออกไปก่อน อย่างยังไม่มีกำหนดเลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนก็ต้องรอสถานการณ์ วันนี้ก็เลยอยากจะมีโอกาสได้เอาเรื่องราวของ Hackathon เนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังครับว่า เอ๊ะมันคืออะไร และมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าเท้าความก่อนนะครับว่า Hackathon เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่สาย tech เลยครับ ก็คือพวก Software Development เนี่ยเขาใช้กัน เป็นกิจกรรมภายในองค์กรที่จะมาระดมหา solution หาทางแก้ปัญหาหรือมาช่วยกันดีไซน์ Product ในเวลาที่จำกัด แล้วก็ใช้คนที่มีความหลากหลายในเชิงของทักษะความรู้ฟังก์ชันงานเนี่ยนะครับมาทำงานร่วมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคนที่เป็น developer นะ software developer เป็นฝั่งของ UX UI ก็คือดูในเรื่องของการออกแบบประสบการณ์ของผู้ใช้งานอย่างเงี้ยนะครับ พวกที่เป็น marketing คนที่เป็นสาย business นะครับ มีความเข้าใจลูกค้า ความต้องการของลูกค้าเนี่ย พวกนี้นะครับมานั่งรวมตัวกัน แล้วก็ใช้เวลาอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดเนี่ยนะฮะ ในการที่จะหาทางออกให้กับปัญหานะครับ หรือที่เขาเรียกว่า problem statement ที่ตั้งเอาไว้ใน Hackathon นั้นๆ นี่ที่มันเรียกว่า Hackathon เนี่ยก็เพราะว่ามันมีคำว่า hack กับคำว่า marathon นั่นเองนะครับคำว่า hack เนี่ยก็มาจากเหมือนกันช่วยกันหาคำตอบครับ หรือว่ามาแก้ปัญหา อย่างใช้วิธีที่อาจจะเป็นวิธีลัดและวิธีที่อาจจะไม่เคยมีการใช้มาก่อน ส่วนคำว่า cathon ก็มาจากคำว่ามาราธอนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการทำแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยอย่างยาวนาน ซึ่งอาจจะหมายถึงเวลา 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง หรืออาจจะหมายถึง 72 ชั่วโมงเลยครับ แต่ก็ในระหว่างนั้นก็อาจจะมีพักไปนอนได้บ้างนะครับ แล้วก็พักรับทานอาหาร พักทาน snack นะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมสันทนาการเล็กๆน้อยๆคั่นกลางบ้าง เพื่อจะ relax แต่แน่นอนครับพื้นที่โดยส่วนใหญ่เลยคือการทำงาน การระดมสมอง การหาข้อมูล การหาคำตอบด้วยกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ หลักๆเลยก็เพื่อจะได้ดีไซน์ใหม่ๆ เพื่อจะได้ ตัวซอฟต์แวร์หรือไอเดียในการทำซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เอามาใช้ในองค์กร หรือว่าสำหรับลูกค้าก็ได้ครับ แต่วันนี้ที่ผมมาชวนผู้ฟังคุยก็เพราะว่า ทาง ผมกับทีมงานเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ นำวิธีการแบบ Hackathon เนี่ยนะครับเอาไปใช้กับในลูกค้าของเราที่ ไม่ได้มีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ software development หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีโดยตรงแต่อย่างใดเลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับเรามีโอกาสได้ เอาคอนเซปต์ของ Hackathon เนี่ยนะครับเอาไปใช้กับโรงไฟฟ้านะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยหรือจริงๆแล้วก็เป็นปกติของพวกโรงไฟฟ้าหรือโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยนะครับที่เขาจะต้องมีการหยุดเพื่อ maintenance ระบบนี่การหยุดเพื่อ maintenance ระบบเนี่ย คือถ้าสมมุติว่ามันใช้เวลาสั้นเท่าไหร่ ข้อดีก็คือมันก็จะทำให้การผลิตมันสามารถทำได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเท่านั้น เพราะการหยุดหรือการพัก บางส่วนของระบบไปเนี่ยนั่นหมายถึงรายได้เลยนะครับที่หายไปเลยวันหนึ่งอาจจะหลายสิบล้านบาทเลย งั้นก็เขาก็พยายามจะหาวิธีการทำยังไงดีนะที่จะชัตดาวน์ระบบเนี่ยโดยใช้เวลาสั้นที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดด้วยนะครับนี่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับโรงงานนี้เนี่ยในทุกๆปีเขาก็จะต้องมีที่ปรึกษา แล้วก็ทีมงานจากทางญี่ปุ่นเนี่ยจะมาเป็นคนมาดูแลเรื่องนี้ให้ในทุกๆปีโดยมาทำงานกับคนใน โรงงานนะครับ แต่ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งปีนี้เองก็ตามเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะมาได้เขาก็ต้องทำกันเองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาระดมสมองมาระดมความคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำด้วยตัวเองยังไงที่ ให้มันมีคุณภาพ อะไรเนี่ยไม่ต่างจาก การทำงานของชาวต่างชาติที่เราจ้างเขามา ผู้บริหารที่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนทันสมัยมากนะครับก็ เลือกที่จะเอาวิธี Hackathon มาใช้นะครับซึ่งจริงๆองค์กรนี้ก็เป็นองค์กรที่ ทำเรื่อง innovation อย่างต่อเนื่องมา 2-3 ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้เริ่มคุ้นชินกับการใช้วิธีการทำงานใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Design Thinking เรื่องของ Agile หรือแม้กระทั่งการที่เขา apply วิธีการทำงานแบบ Startup เนี่ยในองค์กรก็ตามนะครับ ก็มีการแบ่งเป็นทีมนะครับโดยให้แต่ละ คนในองค์กร รวมตัวกันเข้ามาครับแล้วก็สมัครเข้ามาช่วย Hackathon กันโดยตั้งเป็นโจทย์ problem statement ขึ้นมากว้างๆในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการทำ plant shutdown แบบนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยแบ่งเป็นด้านต่างๆและในแต่ละด้านเนี่ยใครสนใจก็เข้ามารวมตัวกันเข้ามาสมัคร โดยใช้เวลาทั้งหมด 36 ชั่วโมงนะครับ ในการที่จะระดมความคิดกัน ที่นี่เขาก็มีการ ออกแบบ co-working space เป็นโรงไฟฟ้าที่มี co-working space ใน องค์กรด้วยซึ่งทำใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เอามาประเดิมใช้กับอีเวนต์นี้เลยนะครับ ก็มี พนักงานถึง 70-80 ท่านนะครับ รวมทีมกันเข้ามา แล้วก็มาหา solution ด้วยกันครับ ก็ต้องบอกเป็นกิจกรรมที่ทรหดมากนะครับ แล้วก็สนุกสนานไปด้วย ต้องบอกว่าในช่วง 36 ชั่วโมงนั้นก็มีความกดดัน มีความเครียด แต่ในบรรยากาศก็ มี การสอดแทรกสันทนาการต่างๆ การให้ความรู้นะครับ การมีกลุ่มที่เป็น mentor ที่มีความรู้ในด้านต่างๆคอยจัดคิวไปให้ความรู้เขาเป็นระยะระยะนะครับ มีผู้บริหารขององค์กรเดินแวะเวียนไป ให้กำลังใจนะฮะ ดึกดึกดื่นดื่นเพราะว่าเขาต้องทำงานแบบแทบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะฮะ ก็ดึกดึกดื่น 4-5 ทุ่มก็ ผู้บริหารก็ไปเสิร์ฟน้ำเต้าหู้ ให้กับเหล่าแฮกเกอร์พวกนี้นะฮะก็น่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญเมื่อเวลาผ่านไป 36 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจครับ มีคำตอบดีๆ มี solution ดีๆ ซึ่งสามารถเอาไปต่อยอด เพื่อที่จะทำเป็นโครงการ จริงๆขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็แผนพวกนี้ก็ใช้ในการทำงานจริงด้วยใน การทำงานแผน shutdown ขององค์กรได้จริงนะครับ แล้วก็ในองค์กรเดียวกันเนี่ยนะครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับ เอาต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เอา concept ของ Hackathon อีกนั่นแหละครับ เอาไปใช้ในเรื่องของการทำ business plan ครับ โอ้อันนี้น่าสนใจมากนะครับ เขาก็ให้ ฟังก์ชันงานต่างๆในองค์กร ซึ่งปกติในแต่ละปีเนี่ยเขาต้องทำ business plan อยู่แล้ว เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่กำลังเตรียม business plan กัน ของปี 2022 นะครับ นี่แทนที่จะให้แต่ละคนต่างทำเป็น presentation มาพูดมา pitch กันนะครับ เขาก็อยากให้มันมีความสดใหม่ ให้มันมีความแปลก ใหม่ไปจากสิ่งที่ทำในแต่ละปี โดยเฉพาะเรื่องไอเดียหรือสิ่งที่จะนำเสนอเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งใหม่ๆ และต่อยอดไม่ใช่เป็นแค่แผนปกติที่ต้องทำกันในแต่ละปีอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยใช้ concept ของ Hackathon เนี่ยนะครับ ไปให้ หน่วยงานต่างๆ ส่งตัวแทนมานะครับ อาจจะมีตัวผู้จัดการที่ดูแล BU นั้นเนี่ยนะครับมาพร้อมกับทีมงานบางส่วนของตัวเองรวมกลุ่มกันมา แล้วก็เข้า Hackathon นี้นะครับ ซึ่งใน Hackathon นี้ก็จะเป็น Hackathon ในสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ มีคนถึง 100 กว่าคนเลยนะครับ เข้ามา ทำงานด้วยกัน มีทั้งหมด 25 problem statement นะครับ ที่จะต้องเข้าไปหาคำตอบนะครับ ต่างพวกพูดง่ายๆมีทั้งหมด 25 ทีมนั่นเองเนี่ยที่จะต้องไปหาคำตอบ 25 คำตอบนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลา 26 ชั่วโมงนะครับ ต่อเนื่องกันเลย พอจบปุ๊บ hack เสร็จปุ๊บก็ทำการ pitching กันเลยครับว่าสิ่งที่ตัวเองได้มาในตลอดช่วง 26 ชั่วโมง แล้วก็แน่นอนครับบางส่วนก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ก็นำมานำเสนอกันให้ผู้บริหาร แล้วก็ผู้บริหารก็พิจารณาว่าโครงการที่นำเสนอใน business plan เนี่ยจะได้รับการอนุมัติไหมนะครับ ในการนำเสนอเนี่ยบางทีมก็มีการทำ demo ทำ prototype มาให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน บางอันไปเกี่ยวกับ tech ด้วยนะครับ เพราะใช้เวลาในช่วงข้ามคืนเนี่ย develop พวก machine learning หรือพวก AI แบบง่ายๆนะครับ หรือการ data visualization แบบที่สามารถจะทำเป็น demo ให้ดูได้เนี่ย ก็มันเกิดขึ้นภายในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงได้เลยเช่นเดียวกัน เมื่อคนมารวมตัวกัน ผู้บริหารก็ฟังไอเดียแล้วก็ พิจารณาในการที่จะให้เงินทุนไปนะครับ บางโครงการโครงการไม่ใหญ่ก็ได้เงินทุนไปทำเลย บางโครงการเป็นโครงการใหญ่มากใช้เงินเป็น 10 ล้านก็มีนะผู้บริหารก็โทษทีมงานก็จะแนะอะไรนะ เสนอวิธีการในการทำเขาเรียกว่า sandbox ขึ้นมาก่อน ก็คือเอามาทำในสเกลเล็กๆก่อนนะครับ ถ้าล้ม ถ้าผิดพลาดก็ไม่ได้มีความเสี่ยงมาก แล้วก็ใช้เงินไม่มากก่อนนะครับแล้วค่อยขยายให้เป็นสเกลใหญ่ถ้ามันได้ผลนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งซึ่ง มีการเอาหลักการ Hackathon เนี่ยนะฮะไป apply ใช้ครับ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือว่า มันมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับ จากการที่แต่ละทีมมาอยู่ร่วมกัน อย่างต่อเนื่องอ๋อแล้วก็ ลืมบอกไปครับ ในรอบนี้เนี่ย business plan เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีเรื่องโควิดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น Hackathon แบบ virtual 100%นะครับ ต่างคนต่างอยู่บ้าน แต่ว่าเราเองก็ไปหาระบบมา แล้วก็สามารถมีแพลตฟอร์มที่ให้เขาทำงานร่วมกัน โดยเสมือนหนึ่งว่าได้อยู่ใน Hackathon จริงๆ เลย มีบรรยากาศแบบ Hackathon จริงๆ เลยนะครับ ซึ่งมันก็มีแพลตฟอร์มที่เอามาช่วยให้ทำเรื่องแบบนี้ได้ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วจริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า มีการแลกเปลี่ยนไอเดียกันความหลากหลายในทีมเนี่ยมันช่วยทำให้มุมมองต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นหนทางใหม่ๆ มากขึ้น ในระหว่างทางเองเขาอาจจะมีการได้ไปปรึกษาหารือกับ ทีมอื่นๆได้นะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบบางอย่าง ฟังความคิดเห็นได้ แล้วก็อาจจะมีพวกบรรดา mentor แวะเวียนมาให้คำปรึกษาในแต่ละทีมครับ นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่คุณผู้ฟังสามารถที่พิจารณาจะเอาเรื่องของ Hackathon เนี่ยเอาไปใช้กับ องค์กรของเราได้ครับ จริงๆแล้วก็สามารถจัดกันได้เองก็ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาที่ปรึกษาหรือเอเจนซี่ข้างนอกให้มาต้องทำให้ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเราก็สามารถไป search ใน Google ได้เลยครับว่าวิธีการทำ Hackathon ยังไงนะครับแล้วก็ลองมาศึกษามาแกะไม่ต้องทำเป็นเต็มรูปแบบมาก็ได้ ก็เอาเท่าที่เราทำได้ มันก็จะสร้างบรรยากาศการทำงานร่วมกันใหม่ๆ การหาคำตอบใหม่ๆ การหาไอเดียใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญเป็นกิจกรรมที่สนุก และเราก็จะพบเลยว่าอ๋อบางครั้งเราการที่เราทำงานอย่างต่อเนื่อง ยาวนานพอเราอาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆ ที่เราคิดไม่ถึงบางครั้งมีสิ่งหนึ่งก็คือเป็น miracle ที่สามารถเกิดขึ้นได้ในท่ามกลาง การทำงานเป็นกลุ่มอย่างยาวนานต่อเนื่องแบบนี้ได้นะครับ ก็ฝากกันครับ ส่วนท่านที่สนใจในเรื่องของ People Innovation Hackathon นะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหญ่ของเราเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็น Hackathon ที่เกี่ยวกับเรื่องของ People Innovation ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้ในเว็บไซต์ People Innovation Hackathon นะครับ www.people-innovationhackathon.com นะครับ หรือก็ไปที่ Facebook ในชื่อเดียวกันได้เลยครับ ไปติดตามข่าวสารได้ แล้วตอนนี้จริงๆก็เปิดรับสมัครเราแฮกเกอร์ซะนะครับ ถ้าท่านเป็นคนในแวดวง HR หรือแวดวง Tech แวดวงของ User Experience หรือ Marketing อะไรพวกนี้ก็ตามก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครไปดูรายละเอียดได้ครับ และนี่คือกาแฟแก้วที่ 212 ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากให้มันเป็นล่ะครับพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.